อย่าเพิ่งค่านี้อัดรายการแล้วเหรอ
ค่ะ
ไปถ่ายในครัวก่อนซีนี้ตำช่วยเขาเฉยๆค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
ตำน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกปลาทูค่ะ
ดูปาก
ดูท่าทาง <laughs> ท่าทางจะเผ็ดนะคะ
พุงกับแมวนิดนึงค่ะ
กล้องมาซูมตรงพริกหน่อยค่ะ
อ่ะได้ค่ะ
โอเค
แช่งใครอยู่หรือเปล่าคะ
ในใจเล็กๆค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปในครัวนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ครัวคุณเรดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นอาหารที่แบบว่าทำแบบ ง่ายๆ เพราะว่าไม่อยากจะทำอะไรพิเศษมากแบบว่าเป็น simple delicious อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณชาวทำอะไรอยู่คะตอนนี้
นี่กำลังจะเอาลูกชิ้นเนื้อนะคะ
โอ้ยน่าทานแล้วมาก
กำลังใส่ไปในซุปแล้วก็ใส่ผักเพื่ออันนี้เป็น request ของพี่สาวเพราะว่าเรื่องวิตามินซีนิดนึงอะค่ะวิตามินจากผักนะคะ แล้วก็อันนี้เรากำลังนึ่งผักให้พี่สาวพี่สาวต้องกินผักนึ่งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
ก็มีกะเพราไก่สับนะคะแล้วก็มีปลาทูด้วยค่ะ
น่าทานมากๆค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใช่ไหมคะขอท่าเดิมค่ะ
เจอกันค่ะ
โอเคค่ะ